อันนี้เราจะ test ระบบเกี่ยวกับตัวระบบ EyeSight สำหรับคันนี้ที่เพิ่มเข้ามานะครับ แต่อย่างแรกเลยนะ ต้องสังเกตก่อนนะ ปุ่มเขียวๆ ตรงนี้ต้องติดนะ ถ้าไม่ติดนี่เรียบร้อยเลยนะอันนี้นะครับก็เราอยู่ใน Forester เนาะผมรีบๆแล้วกันเข้าเกียร์ D นะครับปลดเบรกมือปุ๊บแล้วปล่อยไหลนะ ปล่อยไหลนะ อันนี้ผมไม่ได้เหยียบเบรกนะ นี่ผมไม่ได้เหยียบเบรกเห็นโลโก้ไหมมันจะขึ้นแบบนี้แล้วเมื่อกี้เรามีคนเสียงตายยืนให้ดูแล้วเนี่ยเกียร์ D เลยนะครับนะอันนี้นะสำหรับตัวระบบหนึ่งสมมุติเราคุยโทรศัพท์อยู่หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ เราลืมว่าเราจอดรถชิดแล้วนะครับ เข้าเกียร์ D รถก็จะเบรกเอง นี่ผมยกเท้าออกจากคันเร่งแล้วนะ เกียร์อยู่ตำแหน่งเกียร์ D นะครับเนี่ยยกเท้าออกจากคันเร่งแล้ว คือรถไม่ไปนะ Subaru นะครับ Forester นะครับเป็นน่าจะเป็นพี่ใหญ่สุดละนั้นเริ่มต้นที่แค่ 575,000 บาทเท่านั้นนะครับ ใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลย สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านนะครับ อยู่กับผมนะครับเดน SP Center Car ของเบ้งนั่นเองนะครับวันนี้ผมมีตัวรถนะครับเป็น SUV นะเป็น crossover นั่นเองนะครับกับค่ายญี่ปุ่นนะ เป็นตัวSubaru นะครับ Forester นะครับเป็นน่าจะเป็นพี่ใหญ่สุดละนะครับ จริงๆมันจะมีXV นะแล้วก็เป็น Forester นะครับแล้วมันก็จะมีอีกรุ่นหนึ่งนะที่เป็นทรงแบบทรงแวนนะครับวันนี้ก็ได้ตัวที่เป็นรถทรง crossover มานะครับทั้งหมด 4 คันจริงๆมี 5 คันมีสีดำอีกคันหนึ่งนะก็ต้องบอกว่าสีแต่ละคันเนี่ยไม่ซ้ำกันแน่นอนนะครับรถพวกนี้นะเป็นรถที่ออปชันดีมากๆนะครับเดี๋ยวผมจะไป detail รายละเอียดพวกออปชันอะไรละเอียดให้ฟังอีกรอบหนึ่งนะครับแต่ว่าทั้ง 4 คันเนี่ยผมบอกเลยว่าราคาเนี่ยไม่เกิน 700,000 นั้นเริ่มต้นที่แค่ 575,000 บาทเท่านั้นนะครับใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยส่วน Promotion รายละเอียดนะสำหรับเดือนนี้ก็เหมือนเดิมนะครับก็ได้ของพิเศษไปเพิ่มเติมอีกนะครับก็ลองทักเข้ามาหาแอดมินหรือโทรเข้ามาก็ได้นะครับเดี๋ยวขออนุญาตเริ่มที่คันแรกเนาะคันนี้เป็นตัว Subaru นะครับเป็น 2.0 นะครับ IS นะครับเป็นตัว EyeSight ที่เพิ่มออปชัน EyeSight เข้ามาก็คือเขาจะเน้นระบบเรื่องความปลอดภัยนะครับเขาจะเน้นระบบเรื่องความปลอดภัยคือด้านหน้าเนี่ยหลาย ๆ ท่านคือแบบอาจจะไม่เคยเห็นอยู่แล้ว Forester เพราะว่าคนใช้ในประเทศไทยน้อย เพราะว่าราคาค่อนข้างสูงป้ายแดง 1,490,000 บาทนะครับวันนี้เป็นมือ 2สำหรับคันนี้นะก็อยู่ที่ 595,000 บาท 595 ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ 11,000 บาทเท่านั้นนะครับด้านหน้าก็จะมีพวกตัวดวงไฟต่างๆที่เป็นโปรเจคเตอร์ daytime นะครับเขาก็มีตัวล้างไฟหน้าให้ด้วยนะครับเพราะรถพวกนี้มันลุยอยู่แล้ว แล้วก็มีกล้อง 360 องศา มีกล้อง 360 องศาให้นะพวกกระจังก็เป็นโครเมียมมันเป็นรถทรงสูงนะครับตัวล้อแม็กเขาเป็นขอบ 18 จากโรงงานเลยนะ ขอบ 18 จากโรงงานนะเขาจะเขียนว่า GT ตัวนี้นะครับกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้ามี blind spot นะครับแล้วก็มีกล้อง 360 องศาให้นะส่วนตัวภายในนะครับ จริงๆก็จะเหมือนกันทุกคันเนาะภายในก็จะออกแบบว่าสไตล์ญี่ปุ่นนะแบบแข็งๆ ดิบๆนะพวงมาลัยก็จะเป็น multifunction นะที่ปุ่มกดจะมี cruise control นะครับแล้วก็จับความเร็วตามคันหน้า แล้วก็มีโหมดมี S I S ก็คือโหมดขับปกติ ถ้าโหมด S ก็คือโหมดสปอร์ตโหมด I ก็คือโหมดขับปกติขออภัยนะครับแล้วก็พวกตัวหน้าจอตรงกลางนะครับเป็น touch screen เนาะมีกล้อง 360 องศามีอะไร อันนี้ให้ดูเผินๆก่อนนะเดี๋ยวผมลง detail ให้อีกรอบหนึ่งภายในก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับเป็น รถ 5 ที่นั่งนะครับ2ตอนนั่นเองนะครับ ด้านหลังก็จะมีตัวมีแอร์หลัง มีแอร์หลังแล้วเบาะเนี่ยก็จะพับแยกอิสระนะครับ60 40นะครับ คือรถมันเป็นทรงแบบว่าลุยเลยอะ ลุยที่แท้ true เลยอะมีสปอยเลอร์ มี rack หลังคา มีหน้าฝาท้ายก็จะเป็นไฟฟ้า ฝาท้ายเป็นไฟฟ้าแบบนี้ นะครับ นะ ห้องเก็บสัมภาระก็ค่อนข้างกว้างนะครับ ค่อนข้างกว้างนะ พวกตัวเนี่ยพับเบาะเนี่ยเวลาพับเบาะนะครับเนี่ยเราไม่ต้องแบบไปดึงอะไรนะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่เก็บพวกเครื่องมือแม่แรงนะมันอยู่ด้านล่าง นี่ นะครับล้ออะไร คือรถเนี่ยเรารับประกันโครงสร้างให้อยู่แล้วนะครับตลอดอายุการใช้งานนะครับ ตัวรถเนี่ยไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักอยู่แล้ว นะครับสำหรับคันนี้ก็คือ 595,000 บาทนะครับ แล้วก็คันด้านขวามือสีขาวคันนี้คือ เป็นตัว EyeSight เหมือนกัน แต่ว่าเป็นตัวชุดแต่ง เป็นตัวที่ได้ชุดแต่ง GTS นะครับ ก็เขาจะอัพจากราคาป้ายแดงไปอีกประมาณ น่าจะหลักแสนนะ เพราะว่าป้ายแดงเขาเปิดตัวมาอยู่แล้ว 1,490,000 บาทนะครับ ราคานี้เทียบ Legender เลย คือออปชันเหมือนกันทุกอย่าง คันนี้จะได้ชุดแต่งนะที่เป็น body part ด้านล่างนะครับ แล้วก็ตัวล้อแม็ก นะครับ ระบบ detail ด้านหน้าเหมือนกัน ไฟหน้าทุกอย่างเหมือนกัน ตัวล้อแม็กจะได้เป็นสีดำ เป็นสีดำด้านนะครับ แล้วก็พวก rack หลังคาต่างๆเนี่ยมีให้เหมือนกันหมดเลย นะ คือชุดแต่งสวยนะ ถ้าใครชอบซูบูรุคือเมื่อก่อนมันจะมีแบบพวกที่เป็นรถเก๋งรถอะไรอย่างเงี้ย พวก Subaru Impreza อะไรอย่างเงี้ย นี่ดูโลโก้ GTS ก็คือเป็นชุดแต่งของเขานะ มีเซ็นเซอร์ถอย มีกล้องถอย มีที่วัดระยะนะครับ คือถ้าใครอยากดูระบบเต็มๆนะ เดี๋ยวผมถ่ายให้เสร็จปุ๊บ เดี๋ยวให้น้องเอาไปลงด้านหน้าเลยนะ หน้าคลิปเลยพี่จะได้รู้เลย เมื่อกี้ผมลองมาแล้ว ให้น้องยืนอยู่ข้างหน้าผมขับมาเลย รถเบรกเอง นะครับ แต่ว่าคือใกล้มากนะ ใจต้องกล้านิดนึงนะ มันเบรกแบบคืบเดียวอะสมมติเรายืนอยู่เงี้ย รถมาก็ต้องแบบมาปุ๊บอยู่ประมาณเนี้ยถึงจะหยุด นะ คนที่ยืนน่ะใจต้องกล้านะ ก็คันนี้เป็นสีพิเศษ คันนี้เป็นสีพิเศษก็ราคาก็อยู่ที่ประมาณ 645,000 บาทนะ คันนี้ 645 คันนั้น 655 ผมลืมบอกคันขาว 655 คันนี้ 645 ออปชั่นเหมือนกันนะครับสำหรับตัว Subaru นะครับ Forester เป็นรถที่ดีมากๆนะ คันใหญ่นะ เอาจริงๆ คันใหญ่นะ ไม่ได้คันเล็กเหมือนในคลิปนะ ครับ ตัวนี้ก็เป็น standard เดิมแต่ว่าได้สีพิเศษแค่นั้น นะครับนะส่วนคันสุดท้ายคันนี้ก็เป็นตัว normal เลย basic ก็คือสีธรรมดา ออปชันเหมือนกันเป็น 2.0 IS EyeSight นะครับ ปีคือรถทุกคันเป็นปี 19 ทั้งหมดนะครับ แต่จดทะเบียนบางคันปี 20 21 22 นะครับ ก็คันนี้ราคาถูกสุดเนาะ 575,000 บาท ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นอยู่ 11,000 บาทเช่นกันนะครับ แต่ว่าเศษหลักร้อยนะ ตัวนี้ก็จะเป็นสี basic เลยสำหรับตัว Subaru นั่นเองนะ Forester ซึ่งต้องบอกว่าดีมากๆนะครับเดี๋ยวผมพาไปชมนะกับตัวรายละเอียด detail นะครับ ด้านในออปชันว่าใช้งานยังไงมีอะไรบ้างนะครับ ฝากรอสักครู่หนึ่งครับ ก็อันนี้เราอยู่ในตัวSubaru Forester นะครับ ก็เดี๋ยวผมไล่ให้ดูก่อนนะครับ จากพวกวัสดุต่างๆนะครับ ก็จะเห็นได้เลยเขาก็จะมีความแบบว่าความดิบนิดนึง เพราะว่ารถสัญชาติญี่ปุ่น นะ แต่ผมแปลกใจอย่างหนึ่งรถสัญชาติญี่ปุ่น แต่ไฟเลี้ยวอยู่ด้านซ้าย เป็นรถยุโรปเลยนะซูบารุเนี่ยเป็นรถสัญชาติญี่ปุ่นแท้เลยนะครับ ตัวพวงมาลัยก็จะเป็น multifunction เนาะเป็น 3 ก้าน แต่ว่าขนาดแบบดีนะ handling ดีนะครับ เบานะครับ แล้วก็จะมีโหมดที่พวงมาลัยนะครับ ก็จะมีโหมดจะอยู่ฝั่งขวานะสำหรับเรื่องการขับขี่นะครับ ก็จะมี ล็อกความเร็วนะครับ ตัวนี้ก็คือ Cruise Control นะครับ พอเราเปิดใช้ปุ๊บ มันก็จะมีขึ้นมาที่หน้าจอตรงนี้ นะครับ ว่าแบบว่าเว้นระยะนะครับ เว้นระยะ พอเราเปิดใช้ปั๊บมันก็ขึ้นทั้ง 2 หน้าจอนะตรงนี้กับตรงนี้นะครับ แต่หากเราจะดูนะครับ อันนี้เป็นระบบเกี่ยวกับ EyeSight ทั้งหมดที่เขาให้มานะครับใน Forester นะครับ ด้านบนมันจะเป็นเว้นระยะตามคันหน้า มันจะมี 1 2 3 4 4 เลเวลนะครับ ด้านบนคือเพิ่ม ด้านล่างคือลด นะครับ แต่ทางที่ดีก็คือเปิดไว้ให้มันไกลที่สุดดีกว่า เพราะว่าตัวนี้มันมี Adaptive Cruise Control นั่นแหละก็คือจับความเร็วตามคันหน้า นะครับ แล้วก็มีโหมดการขับขี่นะครับ ก็คือโหมด S กับโหมด I นะก็ตามชื่อรุ่นเขาเลย 2.0 IS เนาะ I ก็คือโหมดที่เป็น normal mode ปกติ นะครับ เวลากดมันก็จะไม่ได้ขึ้นอะไร แต่ถ้ากดโหมด S อ่ะ มันก็จะมีเขียนว่า SI Drive นะครับ SI Drive ก็คือเป็นโหมดสปอร์ต อัตราเร่งก็คือแบบจะค่อนข้างติดเท้าเลย นะซูบารุเป็นรถรุ่นหนึ่งที่ระบบเบรกเนี่ยดีมากๆนะอันเนี้ยผมเคยลองมาไม่ใช่กับคันนี้นะ ตอนป้ายแดงนะครับรถลงข้างทางไปครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งอยู่บนถนน เวลาขับเหยียบเลาะไปอย่างเงี้ยแล้วเราเบรกกระทืบเบรกไปเลยนะครับรถนี่ไม่มีความแบบว่าเป๋ซ้ายเป๋ขวาเลยคือหยุดดีมาก คือน้ำหนักเบรกคือทุกอย่างแบบโอเค ถึงเรากระทืบเบรกแรงแค่ไหนนะมันก็ไม่ได้แบบกระชากไปแบบนี้นะ มันก็จะแบบ ค่อยๆนุ่มๆหยุดไปนะอันนี้คือเลือกเบรกดีเนาะคันนี้ก็มี paddle shift อะไรต่างๆนะครับส่วนหน้าจอตรงนี้เป็น touch screen นะเป็น touch screen นะฮะต้องใช้ควบคู่กับจอด้านบนนะถ้าเกิดเรื่องการขับขี่นะตัวนี้ก็จะมีกล้อง นะจะเป็นแบบว่า 360 องศานะครับ อันนี้ก็จะเป็นกล้องด้านหน้า นะครับ แล้วเราสามารถเลือกดูแบบว่าเป็น3มิติได้นะครับ ที่เป็น 3D นะครับก็จะเป็นแบบนี้ นะครับ แล้วมันก็มีมุมกล้องให้เราดูทั้งซ้ายและขวา นะครับนี่ด้านหน้าก็มี คือมีทุกอย่างเลยนะครับ ถ้าเราเลือกดูโหมดปกติอย่างเงี้ยเขาก็จะแบ่งได้อีกนะ เรากดซ้ำตรงที่มุมกล้อง อันนี้ก็จะเป็นมุมกระจกซ้าย แล้วก็ฝั่งนี้เป็นฝั่งขวา นะครับ ตัวนี้คือด้านหน้ามันมีกล้องคู่นะครับ มันมีกล้องคู่มันก็จะแบ่งขวากับซ้าย นะครับ อันนี้ก็คือจะดูด้านหน้าอย่างเดียว เราก็เปิดเป็นแบบนี้ไว้นะ ค่อนข้างสะดวกสบาย ส่วนเวลาพอเข้าเกียร์ถอย นะครับ กล้องก็จะตัดไว้ด้านหลัง นะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตัวระบบแอร์เนี่ยเป็น Dual Zone นะครับ เป็นซ้ายขวาเลย แอร์เป็น Dual Zone แยกอิสระซ้ายขวา ตัวเกียร์ตัวนี้เป็นเกียร์ CVT นะ จริงๆแล้วเป็นเกียร์ CVT แต่ว่า เกียร์เนี่ยเหมือนเกียร์ไฟฟ้าเลย ปรับมาที่ตำแหน่ง D นะครับ นะแล้วก็ดึงเข้าหาตัว ก็จะเป็นเกียร์ manual นะครับ ก็คือแบบบวกลบได้ปกติเลยนะครับ ใช้จริง ๆ มันต้องใช้ควบคู่กับตัวระบบ Paddle Shift นะ ถ้าใครใช้คล่องๆนะครับ ผมจะบอกเลยว่า Forester เป็นรถที่ขับดีมากๆนะครับ แล้วก็มีโหมด ตรงนี้ก็จะเป็นโหมดหิมะเนาะ เป็นโหมดหิมะนะครับ มันก็จะมีถ้าเราหมุนซ้ายก็จะเป็นแบบว่าหิมะตกเบานะครับ ก็สังเกตจากตัวนี้ นะเขาจะเขียนว่า snow dry นะครับ แล้วก็ถ้าหมุนฝั่งขวาปุ๊บ มันก็จะเป็นแบบหิมะตกหนัก นะเวลาคือรถมันเป็นรถญี่ปุ่นเนาะ นะครับ เวลามันใช้ก็ มัน <coughs> ค่อนข้างแบบตอบสนอง need ประเทศตัวเองนิดนึง เดี๋ยวผม test ระบบให้ดูระบบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่ อันนี้เราจะ test ระบบเกี่ยวกับตัวระบบ EyeSight สำหรับคันนี้ที่เพิ่มเข้ามานะครับ แต่อย่างแรกเลยนะ ต้องสังเกตก่อนนะ ปุ่มเขียวๆตรงนี้ต้องติดนะ ถ้าไม่ติดนี่เรียบร้อยเลยนะอันนี้นะครับก็เราอยู่ใน Forester เนาะผมรีบๆแล้วกันเข้าเกียร์ D นะครับ ปลดเบรกมือปุ๊บแล้วปล่อยไหลนะ ปล่อยไหลนะ อันนี้ผมไม่ได้เหยียบเบรกนะ นี่ผมไม่ได้เหยียบเบรกเห็นโลโก้ไหม มันจะขึ้นแบบนี้ เมื่อกี้เรามีคนเสียงตายยืนให้ดูแล้วเนี่ยเกียร์ D เลย นะครับ นะอันนี้นะสำหรับตัวระบบหนึ่ง นะครับ ตัวนี้ ก็ต้องบอกว่ามีความเสี่ยงพอสมควรแต่ว่าก่อนหน้าที่ผมจะมา ถ่ายเนี่ย ผมทำมาแล้วรอบนึง นะครับ นอกจากเมื่อก่อนต้นคลิปที่มีคนยืนอยู่ข้างหน้า อันนั้นก็หนึ่งรอบนะครับ แต่ว่าผมทำมาแล้วรอบหนึ่งครั้งหนึ่ง นะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกโหมดหนึ่ง นะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกโหมดหนึ่ง เขาก็คือเซ็นเซอร์เขาใช้ได้ทุกอย่าง นะครับ รถเขาจะมีความยาวค่อนข้างเยอะนะ แล้วก็ค่อนข้างใหญ่ นะครับ ตัวนี้เป็นโหมดแบบว่าคือเหมาะกับคนที่แบบชอบเผลอหรือว่าแบบว่าบางทีเผลอตัวลืมตัวอะไรอย่างนี้ นะครับ เผลอตัวลืมตัวนะเดี๋ยวผมลอง test แต่อันนี้สมมุติว่าเราจอดรถนะครับ ติดคันด้านหน้าไว้เนาะอย่างนี้ใช่ไหม แล้วเราอยู่ตำแหน่งเกียร์ P เสร็จปุ๊บแล้วเราแบบขึ้นรถมา สมมุติเราขึ้นรถมา แล้วเราลืมว่า สมมุติเราคุยโทรศัพท์อยู่หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ เราลืมว่าเราจอดรถชิดแล้วนะครับ เข้าเกียร์ D นะครับ แล้วก็เนี่ยยกคันเร่งรถก็จะเบรกเอง นี่ผมยกเท้าออกจากคันเร่งแล้วนะ เกียร์อยู่ตำแหน่งเกียร์ D นะครับเนี่ยยกเท้าออกจากคันเร่งแล้ว คือรถไม่ไปนะ คือถ้ามีสิ่งกีดขวางอยู่ด้านหน้าระยะแต่ระยะเขาค่อนข้างใกล้นะแบบใกล้จริงประมาณแค่นี้ นะอันนี้คือเขาหยุดเองเลยรถไม่ไปนะอันนี้คือความแบบว่าระบบของตัว Forester คันนี้นะครับ ที่ให้มาแบบค่อนข้างดีแล้วก็คุ้มค่านะ ปลอดภัยอ่ะมีความปลอดภัยสูงมากๆนะครับ ในตัวSubaru Forester นะครับสำหรับรุ่นนี้นะ 2.0 นะครับ IS ที่เป็นตัว EyeSight EyeSight คือระบบ ต่างๆ ที่เป็นพวกระบบเบรกระบบการขับขี่นะครับ จริงๆ ถ้าพูดเป็นภาษาไทยก็จะเหมือนแบบพวกของ Legender หรือว่าที่เป็นแบบมี Lane Keep Cruise Control Adaptive Cruise Control อะไรต่างๆ พวกนี้ นะครับ แต่ว่าคันนี้คือใช้ได้จริง รถญี่ปุ่นเป็นรถญี่ปุ่น <laughs> Fortuner บางทีผมยังไม่กล้า test เลย นะครับ แต่ Subaru คันนี้คือแบบต้องบอกว่า perfect มากนะครับ ผมฝากไว้ด้วยนะครับ กับใครที่สนใจตัว Subaru Forester นะครับ ก็ระบบผมก็ test ให้ดูหมดแล้วนะสำหรับคลิปนี้ก็ ต้องบอกว่าประมาณนี้ครับ นี่ครับสำหรับตัวออปชันนะครับของตัว Forester นะครับ อันนี้คือ2ออปชันหลักๆนะที่มีความ ค่อนข้างแบบว่า safety พอสมควรนะ save คนขับนะแล้วก็ save ผู้คนนะครับที่อยู่รอบๆเราเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวกล้อง360องศานะครับแล้วก็ระบบ เบรกอัตโนมัตินะเมื่อมีสิ่งกีดขวางด้านหน้านะครับแล้วจริงๆมียิบย่อยกว่านี้อีกนะครับ นะแล้วก็คือคันนี้พวกระบบเบรกเขาดีมากๆนะกับ Forester ยังไงผมฝากไว้ด้วยใครสนใจ Forester นะครับปี 19 นะปี 19 20 21 22 นะครับก็ราคาตามที่ผมแจ้งเลยนะครับก็คันแรกคันนี้ 595 นะคันนี้ 595 สีน้ำตาลนะครับคันนี้ราคาอยู่ที่ 655 นะสีขาวพร้อมชุดแต่ง GTS นะครับคันนี้ราคา 645 นะครับแล้วก็คันสุดท้ายถูกสุดนะครับ575,000 บาทนะครับผมบอกเลยว่ารถมีความปลอดภัยสูงประหยัดน้ำมันขับง่ายไปได้ทั้งครอบครัวครับมิตซูบิชิ Subaru Forester นะครับผมฝากไว้ด้วยนะฝากกดติดตามกด Subscribe ไว้ด้วยนะรถสวยๆคุณภาพเยี่ยมแบบนี้แล้วผมจะมา test option ให้ดูทุกคันเลยนะสำหรับวันนี้ผมเน็ต SP Center Car ต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ